สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับโบล้านวิวนะคะ ก็วันนี้นะคะโบมาทำคลิปนะคะมาอัปเดตนะคะที่ว่าโบท้องนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะโบมีนัดกับคุณหมอค่ะ และวันนี้นะคะเป็นวันที่คุณหมอ confirm เพศลูกของโบนะคะว่าโบได้ลูกสาวหรือลูกชายนะคะ วันนี้นะคะก็มาอัปเดตข้อมูลนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันเลยค่ะในคลิปคลิปนี้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็โบตั้งท้องนะคะได้สิบเก้าอาทิตย์แล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะมีนัดกับคุณหมออีกเหมือนเดิมนะคะ ก็นัดทุกเดือนนะคะ ตอนนี้ค่ะ โบก็ไปหาคุณหมอมาค่ะ แล้วก็คุณหมอก็ตรวจนะคะ ของโบโบต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะว่า มีการตรวจเลือดนะคะ เจาะเลือดนะคะที่นิ้วนะคะ ทุกครั้งที่มีนัดกับคุณหมอนะคะ แล้วก็มีตรวจความดันนะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักปกตินะคะ แล้วก็น้ำหนักของโบนะคะไม่ได้ขึ้นเลยนะคะ อาทิตย์ที่เดือนที่แล้วนะคะ รอบที่แล้วที่โบไปหามาก็น้ำหนัก หกสิบห้า กิโลนะคะ กับ สาม ขีดนะคะ วันนี้ก็ หกสิบห้า กิโลกับ หก ขีดนะคะ ขึ้นมาแค่ สาม ขีดเองนะคะ ซึ่งคุณหมอบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ เพราะว่าเอ่อตอนนี้ก็เท่ากับว่าเหมือนโบท้องแค่ ห้า เดือนนะคะ ก็น้ำหนักขึ้นไม่เยอะนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ เพราะว่าคุณหมอเขาก็กลัวนะคะ เพราะช่วงนี้ที่โบเห็นนะคะ ในกลุ่มคุณแม่หลายๆกลุ่มนะคะ ที่แบบมีลูกนะคะ ภาวะเสี่ยงการเป็นเบาหวานของคนท้องนะคะ ค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะ แต่โบก็ถามว่าโบก็กินรับประทานอาหารทุกอย่างปกตินะคะ แล้วก็ไม่ได้เพิ่มปริมาณนะคะ ในการทานนะคะ ก็ทานปกติเลยนะคะ ก็วันนี้ก็ประมาณ ห้า เดือนนะคะ ที่โบท้องไปนะคะ โดยรวมนะคะร่างกายนะคะของโบก็คือปกติดีทุกอย่างนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรเลยนะคะ แล้วก็คุณหมอค่ะได้อุลตราซาวด์นะคะ วันนี้นะคะน้องตัวโตขึ้นแล้วนะคะ เมื่อก่อนนะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนแรกนะคะ คุณหมอจะอุลตราซาวด์ผ่านช่องคลอดนะคะ มันจะมีการอุลตราซาวด์สองวิธีนะคะ ก็คือผ่านช่องคลอดนะคะ แล้วก็ผ่านทางหน้าท้องนะคะ วันนี้ก็อุลตราซาวด์ผ่านหน้าท้องเหมือนเดิมนะคะ เหมือนครั้งที่แล้วค่ะ ก็ คุณหมอซาวนะคะ ตอนแรกค่ะก็เอาเอ่อ ตัวซาวนะคะ ทาเจลแล้วก็ทาทาที่ท้องนะคะ แล้วก็อุลตราซาวนะคะ แบบเห็นน้องชัดมากนะคะ เหมือนภาพภาพนี้เลยนะคะ คุณหมอก็เลยบอกว่าโอ้โหแบบเห็นชัดมากเลยนะคะ นี่ค่ะเหมือนภาพนี้เลยนะคะ ก็ เลยเอามาให้เป็นฝากฝากให้คุณพ่อนะคะ คุณหมอเขาบอกว่าฝากให้คุณพ่อ เพราะว่าโบไปหาหมอคนเดียวนะคะ ช่วงโควิดนะคะเขาไม่อนุญาตให้สามีเข้าห้องตรวจนะคะ ช่วงนี้นะคะโบก็ไปคนเดียวนะคะ ก็น้องนอนนะคะ แบบว่าคือเห็นชัดหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณหมอก็ตรวจหัวใจเช่นเคยนะคะ ตรวจหัวใจทุกครั้งนะคะ ตรวจหัวใจ ดูนิ้วมือ ดูนิ้วเท้านะคะ แต่ว่า เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าน้องหลับนะคะ ตอนที่แม่โบไปตรวจนะคะ น้องหลับอยู่เลยนะคะ ก็เอ่อ ตอนตอนคุณหมอตรวจ รอบแรกนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ตรวจนานมากค่ะ รอบนี้ดูนานมากดูละเอียด ดูขนาดศีรษะนะคะ ก็คุณหมอบอกว่าตอนนี้น้อง ขนาดอยู่ที่ประมาณสอง สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ก็ไม่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็คือตามเกณฑ์ทุกอย่างนะคะ และคุณหมอก็ให้ดูนะคะว่า ซี่โครงนะคะ กระดูกต่างๆ ส่วนต่างๆนะคะ ดีหรือเปล่านะคะ แบบว่า สร้างแบบ แข็งแรงสมบูรณ์ครบดีหรือเปล่านะคะ ก็ทุกอย่างแข็งแรงดีมากนะคะ คุณหมอบอกมาอย่างนี้นะคะ เสร็จทีนี้นะคะ สิ่งที่ทุกคนอยากรู้และเชื่อนะคะ ว่าทุกคนลุ้นเหมือนกันนะคะ แต่โบลุ้นมากๆนะคะ เพราะโบมีลูกชายแล้วคนหนึ่งนะคะ ก็คือน้องบิ๊กโบ๊ทนะคะ วันนี้โบก็อยากได้ลูกสาวนะคะ อยากได้มากๆนะคะ อยากได้ลูกสาวนะคะ ก็คุณหมอ บอกได้เลยว่าวันนี้น้องน้องแบบให้ความร่วมมือนะคะ ดีมากนะคะ ก็คือน้องอ้าขานะคะ แล้วก็แม่โบได้เห็นนะคะ คือเห็นเห็นเองอ่ะก็คือรู้เลยนะคะ เพราะว่าครั้งก่อนหน้านี้นะคะ ที่แม่โบได้ทำคลิปไปนะคะ คุณหมอ โบต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าคลินิกเนี่ยคือเป็นคลินิกที่พ่อกับลูกทำงานด้วยกันนะคะ มีหมอผู้หญิงกับหมอผู้ชายนะคะ รอบที่แล้วโบอุลตราซาวด์กับหมอผู้หญิงนะคะ หมอผู้หญิงก็บอกว่าเป็นเพศหญิงนะคะ เป็นเพศหญิงนะคะ โบก็ดีใจนะคะ โบก็ถามหมอไปว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นเพศหญิง แต่เขาก็เหมือนว่าป้องกันตัวเองนะคะ ไม่ เขาไม่ confirm นะคะ แต่เขาบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเป็นเพศหญิงนะคะ แต่ว่านัดนี้นะคะ โบเจอคุณหมอผู้ชายค่ะ ก็คือเป็นพ่อของเขานะคะ ก็ เอ่อเขาก็บอกว่าให้ให้โบดูนะคะ แล้วก็ก็ถามว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะ เออโบก็ไม่ได้ตอบนะคะ เพราะว่ากลัวว่าตอบแล้วผิดนะคะ แล้วเสร็จทีนี้คุณหมอก็ก็บอกว่าเป็นผู้หญิงนะ เอ่อเขาให้ดูนะคะ แม่โบเห็นเลยนะคะว่าเป็นเป็นน้องเป็ดนะคะ น้องเป็ดน้อยนะคะ ก็คือเป็นผู้หญิงชัดเลยนะคะ ที่แม่โบเห็นนะคะ แต่นี่นะคะที่คุณหมอให้รูปรูปนี้มาค่ะ รูปข้างบนนี้นะคะ ตามที่เพื่อนๆเห็นนะคะ มีหลายๆคนนะคะใน Facebook ของโบนะคะ เอฟ ซี หลายๆคนนะคะ ทายว่าเป็นเพศชายนะคะ เพราะว่ามันจะมีตรงเห็นไหมคะ ตรงสายสะดือนะคะ ตรงนั้นนะคะไม่ใช่กระปูน้องนะคะ ตรงนั้นคือสายสะดือค่ะ นั่นแหละค่ะก็หมอบอกว่าเป็นผู้หญิงนะคะเพราะว่าตอนนี้ประมาณห้าเดือนแล้วนะคะค่อนข้างที่จะเห็นชัดแล้วนะคะก็คือหมอ ค่อนข้างที่จะ confirm นะคะว่าเป็นเพศหญิงนะคะก็ดีใจนะคะแล้วก็ ถามว่าจริงๆอ่ะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะก็ลูกเรานะคะเราก็รักกันหมดทุกคนนะคะแต่ว่าถามว่าถ้าอยากได้ก็อยากได้ผู้หญิงนะคะก็ สมใจนะคะตามที่แม่โบต้องการและแม่โบอยากได้เลยค่ะ นั่นแหละค่ะก็วันนี้นะคะแม่โบมาทำคลิปนะคะอัปเดตนะคะแล้วก็มาทักทาย เอฟ ซี ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ติดตามและรอชมนะคะลูกสาวของแม่โบนะคะฝากไว้ในอ้อมแขนอ้อมกอดของทุกๆคนด้วยนะคะและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้แม่โบด้วยนะคะเพื่อให้แม่โบได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าทุกคนคงชอบและทุกคนคงตื่นเต้นดีใจไปกับแม่โบนะคะสำหรับแม่โบไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ